ปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันมาจากการตัดไม้ทำลายป่า ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยมันหายไป มันก็จะถาโถมเข้ามาภัยแล้งคือฝนไม่ตก หรืออาจจะตกเป็นหย่อมๆ อากาศที่ร้อนขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย โรคอุบัติใหม่ การขุดเอาพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นก๊าซหรือว่าน้ำมันเนี่ยมาใช้ แล้วล่าสุดคือการแย่งชิงทรัพยากร ก็จะเกิดสงครามไปทั่วโลก กินอิ่มอย่างไรนะ ปัจจุบันเนี่ยเรานำเข้าผักเคมีจากข้างนอกมากินเนี่ยเดือนละ 60 ล้านบาท การกินอิ่มไม่ใช่ว่าอิ่มท้อง ต้องกินผักผลไม้อาหารตั้งแต่ข้าว ต้องเป็นออร์แกนิก กินถึงจะอิ่ม นอนอุ่นทุกครอบครัวมีบ้าน ประชากรในตำบลมีบ้าน วิธีการทำให้ทุกคนมีบ้านก็คือเราต้องปลูกต้นไม้เตรียมเอาไว้ เราก็จะมีบ้านที่ไม่ต้องผ่อน ทุกวันนี้กินอิ่มจริง แต่ว่านอนไม่อุ่น เพราะว่ายังต้องผ่อนบ้าน ทุนมี วิธีการเพิ่มทุนเนี่ยไม่ใช่ไปกู้มา คือการเพิ่มความมั่งคั่ง เพิ่มสินทรัพย์ สินทรัพย์ที่เพิ่มได้ทุกวันเนี่ยก็คือต้นไม้ ถ้าท่านปลูกต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยเงินของท่านจะเพิ่มวันละ 3 บาท ถ้าท่านปลูก 1,000 ต้น เงินของท่านจะเพิ่มปีละ 1 ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้นไม้ก็จะมีราคากลางว่าต้นไม้เส้นระวงขนาดนี้ความสูงเท่านี้ มีมูลค่าเท่าไหร่ กฎหมายบอกว่าต้นไม้เป็นทรัพย์ เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าที่ดินเป็นทรัพย์ บ้านเป็นทรัพย์ รถยนต์เป็นทรัพย์ แต่ทุกวันนี้ต้นไม้เป็นทรัพย์ แล้วสามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ เป็นหลักประกัน ไปค้ำประกันเงินกู้กองทุนหมู่บ้านได้ สถาบันการเงินได้ โดยหลักการบัญชีก็บอกสินทรัพย์ ทรัพย์สินเท่ากับหนี้สินบวกทุน ถ้าเรามีต้นไม้แสดงว่าทุนมี ทรัพย์สินเพิ่มทุนเพิ่ม หนี้ก็จะลด วิธีการแก้หนี้ง่าย ๆ เราต้องเอาทรัพย์ไปสู้กับหนี้ สินทรัพย์ที่เพิ่มทุกวันก็คือต้นไม้ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ทุกครัวเรือนนี่นะฮะ ให้ท่านปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นกินอิ่มทุนมีหนี้หมด หนี้ลดสดชื่นแน่นอน ต้นไม้มันให้ออกซิเจน อากาศที่เราหายใจนะ บางคนถามว่าปลูกต้นไม้แล้วได้อะไร ก็ได้ออกซิเจนมาหายใจไง คนไหนไม่ปลูกต้นไม้แสดงว่ายืมออกซิเจนเพื่อนหายใจอยู่ มันเก็บก๊าซคาร์บอน ก๊าซมีเทน เก็บไว้ที่ต้นเนี่ยคือคาร์บอน ตอนนี้คาร์บอนเป็นสินค้า เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง สมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนกำลังทำคาร์บอนของท่านเนี่ยให้เป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีใบรับรองเขาเรียกว่าใบเซอร์ ต้นไม้ของท่าน 1,000 ต้นมีคาร์บอนอยู่กี่ตัน แล้วไปเสนอขาย วันนี้มีผู้ซื้อละ สวิตเซอร์แลนด์มาซื้อไป 500,000 ตัน ซาอุมาซื้อไป 2.2 ล้านตัน เพราะตะวันออกกลางเนี่ยเป็นฮับการบิน หมายถึงว่าเรือบินทุกประเทศจะต้องไปจอดที่นี่ ตะวันออกกลางนี่เป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะซาอุ เขาซื้อคาร์บอนหมดเลย ต้นไม้ประเทศไทยทุกต้นนี่เขาเอาหมดเขาจองหมดกล้าไม้ตอนนี้เขาต้องการเปลี่ยนทะเลทรายเป็นป่าเขาต้องการกล้าไม้38ชนิดหมื่นล้านต้นอีกตัวคาร์บอนเขาต้องการเยอะมากเพื่อไปชดเชยคาร์บอนที่เขาปล่อยถ้าเขาไม่ชดเชยเขาไม่สามารถจะส่งน้ำมันไปขายในประเทศต่างๆได้ทั่วโลกโดยข้อตกลงข้อตกลงปารีสอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังเสนอซึ่งจะมีประชุมรอบหน้าเนี่ยคือค่ารักษาระบบนิเวศปกติเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอยากได้ป่าก็ จ้างข้าราชการกรมป่าไม้ กรมอุทยานเนี่ยไปปลูกและดูแลรักษาป่าเอางบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปจ่ายให้กับข้าราชการพวกเราเนี่ยเสียสละที่ดินตัวเองนะแล้วมาปลูกต้นไม้ต้นไม้เก็บน้ำต้นไม้ให้ออกซิเจนต้นไม้เก็บคาร์บอนต้นไม้จัดการกับ PM 2.5 แล้วรัฐจ่ายให้เราเท่าไหร่ล่ะที่ผ่านมาเขาไม่จ่ายแต่ตอนนี้เสนอเครื่องมือทางการเงินใหม่ก็คือว่าเขาต้องจ่ายให้เราซึ่งตอนนี้เรากำลังร่วมกับเบโดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสำรวจเลยว่าในตำบลบ้านควน มีต้นไม้เท่าไหร่เขาจะคำนวณมาว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่มันเหมาะกับพวกเรากำลังเข้าสู่ยุคสังคมสูงวัย เราจะไปปลูกทุเรียนปลูกปาล์มปลูกยางคงทำไม่ได้ปลูกต้นไม้กันดีกว่าแล้วทุกปีรัฐจะจ่ายให้เรา